สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Osaka ตอนนี้นะคะเราลงเครื่องมาแล้ว แล้วก็เอากระเป๋ามาแล้วนะคะ แล้วเรากำลังจะไปโรงแรมกันนะคะ ตอนนี้เรา อ่า ให้พี่คนรถมารับ ขึ้นมาแล้วนะคะ รอบนี้เรามีผู้ร่วมทริปอีกสองคนนะคะ พี่พึ่ง
สวัสดีค่ะ
แล้วก็พี่เดียวนะคะ ฮัลโหล มีวายด้วย
สวัสดีด้วยเหรอไม่เป็นความสุภาพ
เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันที่โรงแรมก่อนนะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะ โรงแรมของเรา เดี๋ยวเราจะเอากระเป๋ามาฝากเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้เช็คอินตอนประมาณบ่ายสามโมงนะคะทุกคน เราเอากระเป๋าไปเก็บแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็เดินมาตรงแถว dotonbori แถวนี้นะคะ โรงแรมเราคือ location ดีมากนะทุกคน เพราะว่ามันใกล้กับ แหล่งท่องเที่ยวอะไรประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยวก็เราจะเดินหาอะไรกินกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านอาหารอาใจต่างๆที่คนมาต่อแถวกัน ตอนนี้นะคะ เรารอคิวอยู่นะคะที่ร้าน เอ่อ ชื่อร้านว่าอะไรนะ กิวคัตสึ เป็นร้านหมูทอด เนื้อทอดอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ว่าหันมาก็คือคิวนะแม่อะ
ก่อนความพิเศษของเขาคือเขาจะมาแบบยังไม่สุกให้
จ้ะ
แล้วเราก็ต้องปิ้งทีนึง
จ้ะ
แล้วก็จุ่มซอส
ใช
จุ่มเกลือ
่
จุ่มซอส
<laughs> โอเค
อ่า
นี่นะคะ พอเราได้เป็นเซตมาแล้ว มันก็จะมีเนื้อ มีวาซาบิอะไรตรงนี้ แล้วก็มีผักกะหล่ำ ส่วนอันนี้มันจะเป็นแบบซอสของเขานะคะ คือเขาบอกว่าวิธีกินก็คือเหมือนเราเอาเนื้อที่เราย่าง ใส่กับวาซาบิ เราก็จิ้มไปที่ซอสตรงนี้นะคะ สองอย่างนี้ ก็คือมันจะเป็นแบบซอยซอส ส่วนอันนี้มันจะเป็นซอสแบบ เออ ซอสแบบมีกลิ่นแปลกๆนิดนึง
อืม
ส่วนอันนี้สีขาวๆ คือเขาให้เอามาราดกับข้าวนะคะทุกคน สองอันนี้เป็นเหมือนผักสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีไข่ปลานะคะ อันนี้ก็คือสามารถคลุกข้าวได้ ส่วนอันนี้มีวาราบิโมจินะคะ เป็นอันเล็กๆ ไว้กินตอนแบบล้างปากอะไร ส่วนพอได้มาปุ๊บ มันก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ นะคะ แล้วก็ ขึ้นเตาแบบนี้เลย เราจะมาลองชิมตามเขาบอก ก็จิ้มซอส ซอยซอส อืม มันนุ่มอ่ะ
นุ่มนะ
อืม แล้วมันก็หอมหอมด้วย อืม อร่อยนะ
แต่ไอ้น้ำอันนี้มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ลองไหม
อืม อืม
อันนี้น้ำราดมันอาจจะเค็มๆ
อืม ไม่มี
อันนี้น้ำราดผักลองไหมครับ
เราก็กินคู่กับ
เหมือนน้ำสลัด แต่มันติดเค็มอะครับ
อ่ะเนื้อเขาอร่อยมากเลยนะโอเคเมื่อกี้เรากินเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก แต่ว่าน้ำจิ้มไม่ถูกปากคนไทยเพราะมันไม่หวาน
แต่ว่าเนื้ออะ
เนื้อดีมาก
อร่อยมากวิวกินหมดเลย เพราะว่ากินหมดทุกอย่างที่อยู่ในนั้น เพราะเพราะว่ามันเออมันอร่อยดีนะทุกคนแล้วก็แบบ มันจะนิ่มๆเนื้อมันนุ่มมากคือเราสามารถย่างได้โดยที่แบบว่าระดับไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะทุกคน
นิ่มๆนุ่มมากใช่ เออแล้วก็ไม่เหม็นเนื้อด้วยครับ
ใช่แล้วก็คือสั่งเป็นแบบร้อยสามสิบกรัมอ่ะคือกำลังกินกำลังดีเลยเพราะว่าเซเซตเขาจะมีแบบข้าวที่เป็นข้าวบาเล่ก็คือจะจุกจุกนิดนึง
อีนัฟแล้ว เออเติมข้าวฟรีหนึ่งถ้วยด้วย
ใช่ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปเดินเล่นกันนะคะ
กระชับปองกระชับปอง
ทุกคนตอนนี้คือเราตลกตัวเองเพราะว่าเราจะแต่งตัวไป ฮาโลวีนกันแล้วทุกคน ดูดิ คือแบบกำลังจะออกจากโรงแรมแล้วคือคิดว่าทุกคนจะตกใจป่ะ คือตอนนี้นะคะ เรากำลังจะ เดินไปตรงย่านนะคะ
เออ
dotonbori นะคะ ทุกคน อันนี้คือบรรดาญาติผีเรา แล้วเราก็กำลังรอ แต่ด้านหลังก็คือมีโจ๊กเกอร์เต็ม นี่เราถึงเอ่อย่าน ใจกลางแล้วนะคะทุกคน
มาขอถ่ายรูป
อ่ามีคนมาขอถ่ายรูปด้วย ไอ คนนี้น่ารักวะ
สีแดงเนี่ย สีแดงข้างหลังอ่ะ
เฮ้ย
น่ารักมาก เรามาจบกันที่ ร้านนี้นะคะ พร้อมกับไฮบอลนะทุกคน
ยูสุ
นี่
กำลังปุดๆเลย
ลาไปก่อย Good morning วันนี้นะคะวันที่สองแล้วเรากำลังจะไป
Universal
Universal นี่อันนี้ Today outfit วันนี้นะครับ กระโปรงจาก ยู อาร์ ยู นะคะ <laughs> ขายของแป๊บ
อันนี้ก็ดีนะเนี่ย
อันนี้คือเราแวะซื้อกาแฟก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะตุยนะ แต่เราจะไปเล่นเอ่อ อ่ามาริโอกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเราก็เราอ่ะ ซื้อบัตร Express มาแต่ว่ามันได้แบบจองในเว็บของ Universal เลยนะคะ คือจริงๆแล้วแนะนำว่าให้จองก่อนที่จะมาสักเดือนของเดือนเลย
เก้าโมง
เพราะว่าบัตรบางใบอ่ะมันเต็ม
จองนานๆเพราะว่ามันไม่มีเวลาให้เราเลือกเลย
เครื่องเล่นใช่แบบ ใช่เครื่องเล่นบางอันอ่ะมันเต็มนะคะทุกคน เราก็จะได้เล่นแบบเนี้ย อันเนี้ยที่เราได้คือเป็นโยชิ โยชิใช่ไหมเป็นเครื่องเล่นโยชิ
ใช่ มันจะมีให้เลือกของของ ของมาริโอมันจะมี Express เป็นโยชิกับ กับมาริโอคาร์ทสองอย่าง
ใช่ใช่
โยชิจะเด็กๆใสๆหน่อย
แต่โยชิจะเด็กๆ แต่ว่าเราก็คือเดินมาถึงปุ๊บนี่ เราก็จะเห็นนะคะ ประตูต้อนรับเราอย่างนี้เลย ทุกคนคือจะมาอัปเดตนะคะ ว่ามันเกิดความผิดพลาดขึ้นตรงที่เราอ่ะซื้อ Express Pass มาแต่ว่า เราอ่ะ <laughs> ไม่ได้กดตั๋ว ซึ่งแบบเรา คือตอนเราจองในเว็บเราก็เอออาจจะอ่านไม่ดีเนาะแต่ว่าอย่าลืมกดตั๋วก่อนนะคะทุกคนแล้วก็บวก Express Pass นะคะ เราก็เลยได้ซื้อตั๋วด้านหน้านะคะ ตั๋วด้านหน้าเรามาซื้อตั๋วด้านหน้าเราก็มีถือเป็นแบบใบ Express Pass มาอะไรประมาณนี้ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปข้างในแล้ว แต่ว่ารอแบบ เขาตรวจของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมาต่อคิว เพื่อที่จะเอากระเป๋าให้เขาตรวจนะคะ ก็เดินเข้าไปในนู่น อันนี้จะมีแบบเลขนับที่พื้นเห็นไหมว่าเราเดินไปเท่าไหร่แล้วแบบได้กี่คะแนนแล้วก็เป็นเหรียญ
เต็ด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 เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แบบว่า
ต้องเด้งปะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ค่ะเราเข้าไปเด้งข้างใน
นี่เหรอ
はい、how many?
โอ้
โอ้
Four,
โอ้
one, two, three, three. Oh, okay, thank you, please go ahead. Here we go.
Yeah.
Here we go. อันนี้คือเราสแกน wristband แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ให้ create ชื่อนะครับ
ตอนนี้เรามาเล่นอะไรกันครับ
มาเล่นโยชิ Adventure ค่ะ เพราะว่าเรามี Express บัตร Express Card
ฮะไปแล้วโยชิ Adventure
ตอนนี้นะคะเราออกมาจาก Mario World แล้วนะคะทุกคน คือสิ่งที่ได้จาก Mario World นะ ก็คือเนี่ยคาดผมโยชิ น่ารักไหม <laughs> กับป๊อปคอร์นดาวตะดึง แล้วก็ <laughs> แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งคือเป็นแบบกระติกน้ำ
อีกหนึ่ง ลุงลังไปหมดเลย
รุงรังมากจริงๆ คือจะบอกว่ามันต่อคิวแบบนานมากนะคะ นานทุกอย่างขนาดป๊อปคอร์นยังต่อนานเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือแบบ
แล้วตอนเนี้ยคือเราออกมาคนเยอะแล้วเที่ยงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตอนเที่ยง คนก็คือเยอะมากแล้ว แนะนำว่าถ้าเกิดใครจะมานะคะ ก็คือให้เข้าไปเล่นพวกแบบ เออมาริโอก่อนเลยก็ได้นะคะ น่ารักมากเพราะมันใหม่สุดอะเนาะ แล้วก็แนะนำว่าให้ซื้อ Pass Express ที่มันเป็น Mario Kart นะคะ เพราะว่ามันคือไฮไลท์ของมาริโอเนาะ มันจะได้ไม่ช้า เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบเล่นช้าปุ๊บออกมาซื้อขนมขนมอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือช้าไปหมดเพราะว่าคิวอะมันเยอะมากๆ นี่นะคะ ตอนเย็นนะคะ เรามากิน ปิ้งย่างยากินิกุร้านนี้นะคะ นี่คือเราสั่งเป็นแบบ premium course นะคะทุกคน แล้วเขาก็จะมีแบบ เอ่อบุฟเฟ่พวกแบบเครื่องดื่มด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เลิศ
คือถ้าสมมติว่าเราสั่ง premium course อันนี้ด้านในมันก็จะแบบ คือกินได้ทุกอย่าง เราสั่งเนื้อตรงเซตประมาณนี้ไปด้วยลองนะคะ แล้วก็มีแบบนี้ กินได้ทุกอย่างเลยถ้าสั่งพรีเมียม เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน ว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ
ไปดูกล้องนี้ที่แบบ ชัดเวอร์
อันนี้นะคะกำลังม่วนกับการตัดเนื้ออยู่ ก็มีหมูด้วยนะ ก็เครื่องเคียงกิมจิ โอ้อันนี้นะคะทีเด็ด beef loin steak นะคะทุกคน ต้องสั่งเลย อันนี้อร่อยเนื้อนุ่มมาก
ร้อนมาก
อันนี้นะคะ ถ้าสั่งพรีเมียมมันก็จะสั่งได้
อร่อยมาก
วันนี้นะคะเป็นวันที่สามแล้ว สวัสดี day three ของเรา หน้าตาอาจจะเหมือนแบบยังไม่ตื่นก็คือ ใช่ค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้นอน <laughs> วันนี้เราจะมาเดินเล่นกันที่ Orange Street นะคะ ช่วงเช้าแล้วเดี๋ยวช่วงแบบ สายๆบ่ายๆ เราจะไป ย่านอะไรนะ ชินเซไก ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า แล้วตอนเย็นเราก็จะมีไป teamLab ด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้เราถึง Orange Street แล้ว นี่ กำลังรอข้ามถนนก็คือเดินมาจากโรงแรมนิดนึงนะคะ ก็จะ เป็นย่าน Orange Street ตรงนี้แต่เราจะเดินเข้าไปดูกันว่ามันแบบ มีอะไรชิคๆบ้าง นี่เป็นร้านกาแฟนะคะ เรามาแวะกินร้านนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยร้านด้านในจะเป็นแบบ มีสโคนขาย บรรยากาศภายในร้านเป็นร้านเล็กๆ นี่ น่ากินมาก
อันนั้นหนึ่งอันนั้นไว้
อันนู้นเหรอ กินจังเลย ยูจะกินอะไรดี ขอเป็นอันนี้ครับ เออร์เกรย์ หนึ่งชิ้น นี้เราสั่งสโคนนะคะ เป็นชาเออร์เกรย์ แต่ของปันเป็นอะไรนะ เป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เราจะมาลองชิมพี่ต้องกินไหม ไม่เอาค่ะ อิ่มข้าวมากค่ะ เนื้อมันแห้งมากเลยอะ เนื้อแห้งๆ
dry อ่ะ
อืมเนื้อแห้ง
สโคนไง
แต่ว่าหอม ชาเออร์เกรย์
อืม
อืม นี่เป็นร้านแบบขายเสื้อผ้ามือสอง ร้านนี้น่ารักมาก เพราะว่ามันแบบมีขายขนมแล้วมันก็จะเป็นแบบมันมีแบรนด์ต่างๆ มีแบบลูก รองเท้าหลายๆแบรนด์รวมๆทองอ่ะ น่ารักวะ อืมกลิ่นนี้หอม เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นกันที่ย่านนี้ Osaka วันสุดท้ายนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ชินเซไกมาร์เก็ตค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบ signature ของเขา อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรที่ฮิทาชิทุกคน แต่ก็คือส่วนใหญ่จะมาแบบถ่ายรูปตรงนี้ แล้วก็จะเป็นตลาดนะคะ เป็นตลาดมีอาหารขาย แล้วก็มีของเล่นให้เล่น มีเกมเมื่อกี้เราไปยิงปืนมาด้วย
โอ้ร้านนี้ก็น่ากินนะเนี่ย
ใช่ใช่ของกินจะเยอะมากเลย มีของได้
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นร้านของทอดอันเนี้ยเนาะเยอะ
กินเยอะ ใช่ใช่ แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปเนี้ย เห็นปะ
อ๋อ
ตอนนี้เรากำลังจะมาเล่นอันนี้
อ๋อเนี่ยเจ็ดช็อตห้าร้อยเหรอ
เดี๋ยวช้อนห้าร้อยอ่ะอาตัง
โอ้
เดี๋ยวหาอะไรกินกันดีกว่า ตรงนี้ก็สวยนะ และเราก็ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืน อืม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปทีมแลบนะคะ
อะไรครับ
จากสถานีตรงเอ่อ ชินไซบาชิ เอ้ยไม่ใช่ ชินเซไก นะคะ
เจอไหม
มาลงอันนี้ แล้วก็รอ รถไฟมานะครับ อันนี้คือมันถึงเลยนะคะทุกคน เราจะยืนรอแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทีมแลบ ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาจากสถานีรถไฟแล้ว มันก็จะมีแบบทางเข้าก็คืออันนี้ อ่า ก็จะเห็นป้ายนี้ แล้วเราก็เดินไปตามทางข้างในเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เดินมาถึงทางเข้าแล้ว แล้วก็ชู คิว อาร์ code four Thank you. Thank you.